สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคกันต่อนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ SET Index ก็ปรับตัวลงมาแรงเลยนะครับสำหรับการปรับตัวลงแรงเนี่ยก็เกิดจากจุดเดิมเลยนะครับก็จะเห็นว่า ช่วงหลังๆเนี่ยในกราฟรายสามสิบนาทีเนี่ยเวลาชนเนี่ยนะครับชนที่เส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยในกราฟรายสามสิบนาทีเนี่ย ไม่เคยผ่านเลยนะครับชนปุ๊บโดนขายลงมาอันนี้ตอนต้นปีนะครับแล้วก็นี้นะครับตอนแถวช่วงเมื่อวานนี้นะครับชนปุ๊บก็ไม่ผ่านแล้วก็โดนขายลงมาแล้วเมื่อวานเนี่ยโดนขายลงมาแรงมากจนมาที่โลเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนกลับมาที่กราฟรายวันดีกว่านะครับเวลาดัชนีโดนขายมาแรงๆนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องรอดูเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ Market Breadth Indicator นะครับว่ามันมีการพุ่งมาของจำนวนหุ้นที่ทำ New Low เนี่ยเยอะแค่ไหนถึงเงื่อนไขหรือยังนะครับ สำหรับหุ้นที่ทำ New Low ตอนนี้นะครับอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แปลว่ามันยังไม่ได้เข้าเงื่อนไขนะครับคือเงื่อนไขของเราคือต้องเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับดังนั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าแถวเนี้ยนะครับถ้าถามว่าจะลุ้นเรื่องของการ rebound เนี่ยเราจะสามารถเล่นเรื่องของการ rebound ได้ไหมนะครับคือถ้าจะเล่นเรื่องของการ rebound ในวันนี้เนี่ยผมอยากให้มันมีจังหวะแบบหลุด low ลงมาก่อนมากกว่านะครับลองนึกย้อนกลับไปตรงนี้นะครับไม่นานมากนะครับยังไม่ไม่ถึงครึ่งเดือนเลยนะครับประมาณครึ่งเดือนแล้วกันนะครับรอบที่แล้วเนี่ยตอนมีช่วงนึงเนี่ยที่แบบ new low พุ่งมาเยอะๆเนี่ยนะครับแล้วเราบอกว่าถ้าถอยมาเนี่ยนะครับก็แถวเส้นสองร้อยเนี่ยน่าจะเป็นแบบจังหวะแบบเข้าไป bet ได้เพราะว่าเวลามันมีการทำ low ใหม่เนี่ยเดี๋ยวหุ้นที่ทำ new low มันจะพุ่งขึ้นมาแล้วมันจะเข้าเงื่อนไขนะครับรอบที่แล้วเนี่ยเราก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเกิดเราจะ bet เนี่ยก็คือให้มันหลุด low มาก่อนแล้วค่อย bet ที่เส้นสองร้อย ในรอบนี้นะครับผมก็อยากให้มันหลุด low มานิดนึงนะครับถ้าเกิดหลุด low มานิดนึงเนี่ยมันมีโอกาสที่ตัวเลขตัวเนี้ยนะครับจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับสมมติเรามามองแนวรับแล้วกันสมมติแนวรับที่ เป็นจุดดักในรอบนี้เนี่ยก็คือแถวประมาณหนึ่งสามห้าสามนะครับหรือหนึ่งสามห้าสี่แถวเนี้ยนะครับก็คือโลของช่วงเดือนเก้านะครับคือถ้าเกิดถอยลงมาถึงเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะดักเล่นรอบ rebound ได้นะครับแต่คนที่แบบผมไม่ชอบเล่นเรื่องของการดักอะไรเลยนะครับชอบเล่นแบบมีสัญญาณชัดๆก่อนแล้วก็ค่อยเข้าซื้อก็ได้นะคือไม่ต้องเล่นท่ายากหรือเล่นท่าง่ายๆเนี่ยมันก็สามารถทำได้เหมือนกันคืออย่างรอบที่แล้วเราบอกว่าอ่าถ้าเกิดคนที่ไปดักที่เส้นสองร้อยวันเนี่ยนะครับ อ่า ต้นทุนเนี่ยแย่กว่าคนที่รอสัญญาณนะครับถ้าเกิดคนที่รอสัญญาณเนี่ยมันจะลงมาอีกวันสองวันแล้วก็มาเกิดสัญญาณแถวแถวช่วงนี้นะครับ คนที่แบบรอสัญญาณเนี่ยจะได้ราคาที่มันดีกว่านิดนึงนะครับแต่ทุกอย่างเนี่ยผมก็เคยพูดไปแล้วนะครับว่ามันไม่มีวิธีที่ถูกวิธีที่ผิดหรอกนะครับว่าดักเร็วดักช้าเนี่ยช้าหรือเร็วเนี่ยทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียเหมือนกันข้อดีข้อเสียที่มันแตกต่างกันนะครับคือถ้าเกิดมันเกิดในกรณีที่ว่าลงมาแตะแนวรับในระหว่างชั่วโมงการซื้อขายแล้วมันดีดกลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้คนที่แบบรอสัญญาณเป๊ะๆเนี่ยอาจจะได้ราคาที่มันแพงขึ้นก็ได้นะครับก็ให้ภาพรวมประมาณนี้แล้วกันนะครับก็โดยสรุปนะครับก็มองว่าแถวประมาณหนึ่งสามห้าสามเนี่ยนะครับก็มีเป็นโอกาสที่จะลุ้นรอบของการ rebound ได้เพราะว่าตัว New Low เนี่ย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละถ้าเกิดลงมาต่อน่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข้าตัวของเงื่อนไขของเรานะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือว่าสมมุติถ้าลงมาเนี่ยหลุด low ลงมาเนี่ยมันจะสามารถอ่านเรื่องของ Divergence ได้ด้วยนะผมว่าถ้าหลุดมาน่าจะมี Divergence สำหรับตัวของ Set Index นะครับ โอเคนะครับภาพตลาดก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหุ้นแนะนำวันนี้มันก็คงต้องเป็นลักษณะของ mean reversion แหละนะครับเพราะว่า new low มันเยอะนะครับ มาที่ตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับสำหรับตัวของ Future เนี่ย วันนี้เราก็คงต้องมาเล่นในในฝั่ง long นะครับก็เนื่องจากว่าเราก็มองว่าเซ็ตมันก็ใกล้จะ panic ละนะครับดังนั้น Future ก็คงดัก long นะครับแนวรับที่เราเคยคุยกันไว้ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็คือด้านล่างมันมี gap อยู่ที่ประมาณแปดแปดศูนย์นะครับรอบที่แล้วลงมาไม่ถึงรอบนี้ก็น่าจะถึงแหละนะครับประมาณแปดแปดศูนย์ก็จะเป็นจังหวะเปิด long นะครับก็ ตรงนี้ก็อยากให้คุยเรื่อง money management นิดนึงแล้วกันเพราะตลาดในช่วงหลังเนี่ยมันมีความผันผวนที่สูงนะครับดังนั้นเวลาเราจะเปิด long เนี่ยเราก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าเรารับความเสี่ยงได้เยอะแค่ไหนนะครับถ้าเกิดเรารับความเสี่ยงได้เยอะเนี่ยเราก็ซื้อทีเดียวเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิด เป็นคนทั่วไปเนี่ยนะครับเรารู้สึกว่าโอเคเราก็ฟิวเจอร์ก็มีเลเวลเลตอยู่แล้วนะครับเราไม่อยากรับความเสี่ยงเยอะอย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะแบ่งซื้อก็ได้แปดแปดศูนย์เนี่ยก็อาจจะซื้อไปไปไม้เดียวก่อนแล้วอีกไม้นึงก็เผื่อไว้แก้เกมนะครับ โอเคก็ฟิวเจอร์ก็ประมาณนี้นะครับแปดแปดศูนย์ก็เป็นจุดเปิด long นะครับส่วนจุด take profit เนี่ยจริงๆผมมองตรงนี้นะครับประมาณแปดเก้าห้าเพราะว่าช่วงหลังเวลาปรับตัวขึ้นเนี่ยมันก็มักจะกลับขึ้นไปที่เส้น อ่าสองร้อยในกราฟรายสามสิบนาทีนะครับ ถัดมาเป็นตัวของราคาทองคำนะครับสำหรับทองคำในช่วงหลังเนี่ยไต่ระดับขึ้นนะครับก็เบรกแนวต้านแล้วก็ไต่ระดับขึ้นไปแต่ว่าผมว่าโมเมนตัมเนี่ยมันไม่ได้แข็งมากนะครับคือถ้าคนเล่นสั้นเนี่ยโอเคมันก็มันก็พอจะเล่นตามกรอบได้แหละมันก็มีกรอบ up trend channel เนี่ยให้เล่นก็คือกรอบล่างเนี่ย สองหกหกแปดนะครับกรอบบนก็สองหกแปดสี่แต่เวลากรอบมันเล็กเกินไปเนี่ยผมว่ามันมันไม่ค่อยจะมั่นคงนะครับคือเวลาเราเรานึกถึงกรอบ channel เนี่ยมันก็จะมีกรอบแบบกรอบเล็กๆกับกรอบกว้างๆนะครับปกติพวกกรอบกว้างๆเนี่ยนะครับมันก็จะเล่นง่ายกว่ามีพื้นที่ให้หายใจมีพื้นที่ให้เล่นนะครับแต่เวลากรอบเล็กๆเนี่ยจุดที่มันต้องระวังคือสมมุติถ้าเกิดอยู่ดีมันหลุดกรอบล่างลงมาเนี่ยมันก็อาจจะพลิกแนวโน้มมาเหมือนกันก็แบบอาจจะโดนขายลงมาได้นะครับเนื่องจากปีนี้เราก็ไม่ได้ bullish กับราคาทองคำมากเราคิดว่ากรอบเล็กๆเนี่ยอาจจะเหมาะกับคนที่แบบมีเวลาเฝ้าแล้วก็แบบซื้อกรอบล่างขายกรอบบนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ถ้าใครจะเล่นฝั่ง short ก็อย่างน้อยให้มันหลุดกรอบล่างก่อนแล้วค่อยเปิด short ตามลงมาในตัวของราคาทองคำนะครับ สำหรับตัวของราคา น้ำมันดิบใน สเมก ก็คงไม่ต้องอัปเดตกันหรอกนะครับเพราะว่ามันก็ติดแนวต้านเดิมแหละนะครับแถวประมาณเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเลยสำหรับตัวของ น้ำมันนะครับ ส่วนค่าเงินบาทนะครับค่าเงินบาทก็เป็น pattern สามเหลี่ยมตรงนี้เหมือนเดิมนะครับดังนั้นเทรนด์ก็ยังอยู่ในช่วงของการอ่อนค่าอยู่สำหรับตัวของค่าเงินบาทนะครับ เราไปกันที่ตัวของ sector นะครับสำหรับตัวของ sector ก็ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่เพราะว่าตลาดมันลงเนี่ยมันก็ไม่ได้มี sector อะไรที่มันวนเข้ามาในโซนของ leading นะครับดังนั้นก็ขอข้ามไปเลยแล้วกันในตัวของ sector นะครับแล้วก่อนจะไปหุ้นไทยนะครับก็อย่างปีนี้นะครับเราก็คุยกันไปแล้วว่า เราคงต้องเน้นเรื่องของตัวของ ดี อาร์ มากขึ้นนะครับเราก็มีการคุยเรื่องของ ดี อาร์ เนี่ยกันทุกวันนะเห็นว่าหุ้นไทยก็ปรับตัวลงแหละนะครับแต่หุ้นที่แนะนำด้วยตัวของ ดี อาร์ เนี่ยมันก็ยังมีตัวแบบปรับตัวขึ้นได้นะครับเพราะตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นลงแบบพร้อมๆกันนะครับสำหรับหุ้นที่เป็น ดี อาร์ ในวันนี้นะครับจะเป็นตัวของ เอ็ม ยู เอฟ จี หนึ่งเก้า นะครับสำหรับ เอ็ม ยู เอฟ จี หนึ่งเก้า เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ High เดิมนะครับถ้าเกิดทะลุผ่าน High เดิมขึ้นไปได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการ confirm สัญญาณบวกจาก เอ็ม เอ ซี ดี ที่มีการตัดขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับสำหรับ เอ็ม ยู เอฟ จี หนึ่งเก้า ถ้าผ่านได้เนี่ยก็แนวต้านถัดไปก็ สี่จุดสามหก แล้วก็ สี่จุดสี่หก สำหรับ เอ็ม ยู เอฟ จี หนึ่งเก้า นะครับ ดี อาร์ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถัดมาก็มาที่หุ้นแนะนำนะครับวันนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปต้นรายการว่า มันก็คงต้องเล่น mean reversion แหละนะครับสำหรับตัวแรกเลือกเป็นตัว SPRC นะครับ SPRC ก็ไม่ได้หยิบมาคุยกันนานเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ดูไม่ค่อยออกว่า pattern มันมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้ลงมา test low เดิมนะครับเราจะเห็นว่าตัวของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็เข้าสู่เขต oversold รอบที่แล้วตอน อาร์ เอส ไอ เข้าสู่เขต oversold เนี่ยตัวของ SPRC เนี่ยมันก็สามารถ rebound ได้ดีนะครับดังนั้นแถวประมาณช่วง ห้าจุดเจ็ดห้า ก็เลยให้เป็นแนวรับนะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า ห้าจุดห้า เป้าหมายคือ หกจุดหนึ่งห้า แล้วก็ หกจุดสามห้า สำหรับ SPRC นะครับนี่ก็มอง Technical Rebound สำหรับ SPRC สำหรับตัวที่สองนะครับจะเป็นตัวของศุภาลัยนะครับคือช่วงนี้เราก็ต้องหา Channel แหละนะครับว่าตัวไหนมันแตะ Channel ด้านล่างแล้วนะครับถ้าแตะ Channel ด้านล่างแล้วเนี่ยก็จะเป็นจังหวะในการเก็งกำไรรอบ Technical Rebound สำหรับศุภาลัยเนี่ยมี Channel ด้านล่างอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดเก้า นะครับก็เป็นแนวรับตรงนี้ Stop Loss ถ้าต่ำกว่า สิบหกจุดห้า เป้าหมายคือ สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ สิบแปด บาทนะครับก็เสริมนิดเดียวแหละนะครับก็คือ กรอบล่างนะครับแล้วมีเรื่องของ divergence เข้ามานะครับก็เลยเป็นจุดแนะนำซื้อ แต่ก็เราก็คุยกันตลอดว่าจุดซื้อเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการซื้อแบบ aggressive กับ conservative นะครับคนที่แบบ aggressive ก็ต้องซื้อตอนที่มันลงมาแดงๆนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ซื้อแบบ aggressive คือซื้อตอนลงมาแดงนะครับแต่คนที่แบบ conservative เนี่ยเราก็จะรอให้มันมี candle กลับตัวก่อนนะครับเพราะว่าเวลามี candle กลับตัวเนี่ยมันก็วาง stop loss อะไรเงี้ยง่ายกว่า แล้วก็มีความชัวร์กว่านะครับก็ขึ้นกับเราแหละว่าเราชอบเป็นแนวไหนนะผมก็พูดให้ความรู้เป็นเป็นทางเลือกไว้แล้วกันนะครับถัดมาเป็นตัวของ TU นะครับสำหรับ TU เนี่ยลงมาย้ำ low เดิมนะครับแต่ตัวนี้นะครับจะเห็นว่าหลุด low ไปแต่ดึงกลับได้นะครับแล้วก็มันก็คงต้องเกิด divergence แหละในรอบนี้เพราะว่าลงมารอบที่แล้วก็ไม่ได้มี divergence เกิดขึ้นเท่าไหร่รอบนี้ก็ divergence มาละสำหรับ TU ก็เป็นจังหวะในการซื้อเก็งกำไรนะที่หลุดไปเนี่ยอาจจะเป็น false break นะครับก็แนวรับประมาณ สิบสอง stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดเจ็ด เป้าหมายคือ สิบสองจุดแปด แล้วก็ สิบสาม บาทสำหรับตัวของ TU ส่วนหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับเดี๋ยวนิดนึงแล้วกันคือคือตอนนี้จะเห็นว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยแย่กว่าหุ้นใหญ่นะครับเพราะว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ย เอส เอส ก็คือหลุด low ไปแล้วนะครับตัว เอ็ม เอ ไอ เนี่ยก็คือ new low ไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดดูเซ็ตร้อยเนี่ยจะเห็นว่าเซ็ตร้อยเนี่ยยังไม่ได้ทำ new low นะครับ low เดิมมันห่างมากสำหรับเซ็ตร้อยก็จะเห็นว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยจะแย่กว่าหุ้นขนาดใหญ่ในช่วงที่ผ่านมา สำหรับหุ้นที่เราเลือกมาตัวแรกในวันนี้ในในหุ้นนอกเซ็ตร้อยคือ LTS นะครับสำหรับ LTS ที่เราเลือกมาเนื่องจากว่าแนวโน้มหลักเนี่ยมันก็ยังเป็น sideway up อยู่นะครับ แล้วตอนนี้ย่อลงมานะครับมันก็เหมือนเป็นการย่อมาปิด gap แหละเพราะรอบที่แล้วเนี่ยมันมี gap เนี่ยอยู่แถวๆนี้นะครับประมาณใกล้ๆตรง สิบห้าจุดห้า นะครับก็ลงมาปิด gap แล้วก็ซื้อที่ gap นะครับแล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ low เดิมนะครับประมาณช่วง สิบสี่จุดเจ็ด ถ้าหลุดก็ stop loss ส่วนเป้าหมายก็ สิบเจ็ด บาท แล้วก็ สิบเจ็ดจุดหก สำหรับตัว LTS นะครับตัวถัดมาเป็นตัว XO นะครับ XO นี่ก็เหวี่ยงเยอะเหมือนกันในช่วงหลังนะครับมีจังหวะ rebound ขึ้นไปแรงๆตรงนี้นะครับแล้วก็แป๊บเดียวเนี่ยโดนขายกลับลงมาที่เดิมเลยนะครับแต่การหลุด low ไปรอบนี้เนี่ยมันก็เป็นการหลุด low ที่น่าลุ้น divergence เหมือนกันเพราะว่าจะเห็นว่ารอบล่าสุดเนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันไม่ลงมาในเขต oversold ละนะครับดังนั้นแถวเนี้ยก็เป็นจังหวะในการเล่นรอบ rebound ได้สำหรับ XO นะครับแนวรับ สิบเจ็ดจุดแปด stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบเจ็ดจุดสาม นะครับเป้าหมายคือ สิบแปดจุดเก้า แล้วก็ ยี่สิบ บาทสำหรับ XO นะครับแล้วก็ปิดด้วยตัวนี้นะครับคือตัว NEO นะครับสำหรับ NEO เนี่ยจะเป็นการเก็งกำไรแบบค่อนข้างจะ aggressive มากนะครับเพราะว่า NEO เนี่ยมันหุ้นก็ทำ new low แหละจะเห็นว่าราคามันก็ปิดไม่ดีนะครับแต่เหตุผลที่เราเลือกมาเนี่ยเนื่องจากเรามองว่า gap ตรงเนี้ยมันน่าจะเป็น break อ่ามันไม่น่าจะเป็น break away นะครับน่าจะเป็น exhaustion มากกว่าเพราะว่ามันก็ลงมาแบบโอ้โหตั้งตั้งตั้งเยอะละนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่ามันก็เคยมี gap ที่น่าจะเป็น break away ตรงนี้ไปแล้วนะครับเพราะจุดเนี้ยคือคือหลุด low มานะครับ แล้วก็เริ่มเริ่มลงยาวมาเลย แต่ตรงนี้เนี่ย หลังจากที่มีมี break away ไปละส่วนใหญ่ไอ้ gap อันหลังเนี่ยมันก็ควรจะเป็น exhaustion ซะมากกว่านะครับดังนั้น Neo เนี่ยก็เลยเป็นจังหวะรับเก็งกำไรสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับแนวรับ ยี่สิบเก้า stop loss ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด เป้าหมายคือ gap นะครับก็ประมาณ สามสิบจุดเจ็ดห้า สำหรับตัวของ Neo นะครับนี่ก็ครบนะครับสำหรับ มุมมองทางเทคนิคนะครับเดี๋ยวถัดมาก็มาที่ตัวของคำถามนะครับสำหรับคำถามตัวแรกนะครับเป็นตัวของ อ่า โอ เค เจ นะครับ ตัวโอกจูนะครับจะเห็นว่าตรงนี้นะครับมัน ย่อลงมานะครับหลังจากที่มันทดสอบตัวของ High เดิมไปเนี่ยนะครับแล้วไม่ผ่านนะครับก็โดนตบเป็น Shooting Star ย่อลงมาแต่ย่อมาเนี่ยถามว่ายังรับได้ไหมมันก็ยังยังรับได้แหละนะครับเพราะว่าตัวนี้แนวโน้มมันก็ยังถือเป็นลักษณะของ Sideway Up อยู่นะครับเราก็มองแนวต้านเนี่ยแถวใกล้ๆสิบเจ็ดเหมือนเดิมส่วนโซนของแนวรับเนี่ยนะครับก็คงเป็น low ของเมื่อวานนะประมาณช่วง สิบห้าจุดห้า แล้วใช้ประมาณช่วง สิบห้า บาทเป็นจุด stop loss ไปนะครับ ส่วนกราฟ Set Index นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เป็น Divergence หรือเปล่าเนี่ยผมว่าไม่ยังไม่อ่าน Divergence ใน เอ็ม เอ ซี ดี นะครับเพราะว่า มัน เอ็ม เอ ซี ดี ต้องอ่าน Divergence ช้านะครับช้ากว่า อาร์ เอส ไอ เยอะนะครับตรงนี้ผมว่ายังไม่ใช่ Divergence ของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ส่วนตัวของ วี จี ไอ นะครับมาดูกันว่า วี จี ไอ เป็นยังไงก็ปรับตัวลงมาแล้วนะครับก็ก่อนหน้านี้เราคุยไปว่า วี จี ไอ เนี่ยมันห่างเส้น ยี่สิบ มากเกินไปต้องระวังนิดนึงนะครับมันอาจจะถอยกลับมาที่เส้น ยี่สิบ ได้นะครับตอนนี้ก็ถอยมาตามเส้น ยี่สิบ วันละนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิเส้น up trend ดีกว่าว่า หลุดมาลงมาเนี่ยนะครับมันแถวเส้น up trend เนี่ยยังยืนได้ไหมนะครับก็ยังถือว่ายังพอยืนได้นะครับสำหรับตัวของ วี จี ไอ ถ้าเกิดเราจะเก็งกำไรแบบซื้อสวนเนี่ยเราก็ต้องมี stop นะครับ stop loss จะประมาณ สามจุดหนึ่งสอง สำหรับตัว วี จี ไอ ถ้าเกิดยืนไม่หลุดเนี่ยก็อาจจะกลับไป สามจุดหก ได้สำหรับ วี จี ไอ นะครับ ส่วน เอส ที เอ นะครับก็ปรับตัวลงมานะครับผมว่ารอหลุด low ดีกว่านะครับถ้าหลุด low เนี่ยผมว่าน่าจะเล่น divergence เหมือนกับรอบเดิมนะครับให้มันหลุด low ต่ำกว่า สิบหกจุดเจ็ด ลงมานิดนึงนะครับผมว่าจะเป็นจุดในการเล่นที่ดีเลยนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ ที ที บี นะครับติด หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ แถวนี้ถัวดีไหมนะครับ ผมว่าตัวของ ที ที บี เนี่ย ตรงนี้คือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับปกติเนี่ยก็เป็นจุดที่น่าซื้อแหละนะครับแต่ถ้าเกิดเราย้อนไปดูก่อนหน้านี้นะครับจะเห็นว่า มันไม่ทำ new high นะครับคือถ้าเกิดเป็น new high อย่างเงี้ยนะครับ มีการทำ higher high แล้วย่อมาเส้นสองร้อยมันก็จะมีความน่ารับที่สูงกว่าแต่ถ้าเกิดขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วไม่ทำ new high เนี่ยถอยมาที่เส้นสองร้อยเนี่ยผมเลยคิดว่าอาจจะต้องควรรอดูก่อนมากกว่าเพราะมันมีสัญญาณที่มันแย่ลงมานิดหนึ่งสำหรับตัวของ อ่า ที ที บี นะครับ มาที่ตัวของ plus นะครับ plus สำหรับตัว plus เนี่ยก็ rebound ขึ้นมาแรงเหมือนกันนะครับแต่การ rebound ขึ้นมาแรงเนี่ยก็คงยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแนวโน้มนะครับเพราะว่ามันก็ยังติดกับเส้น downtrend line อยู่เลยนะครับดังนั้นผมว่าถ้ายังไม่ผ่าน downtrend line เนี่ย ห้าจุดสอง เนี่ยนะครับแนวโน้มก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าจะหาจังหวะรับจริงๆเนี่ยมันก็คงรับประมาณ สี่จุดแปดหก อย่างเงี้ยได้นะครับแล้วก็ stop loss ต้องใกล้ๆนิดก็ประมาณ สี่จุดเจ็ดสี่ ประมาณนี้นะครับแล้วค่อยไปลุ้นเอาเรื่องของการจะเบรกเส้น downtrend แต่ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้เบรกนะครับนี่เราให้สำหรับคนที่แบบ จะเก็งกำไรมากกว่านะครับ มาที่ตัวของ ซี พี โอ นะครับ ซี พี โอ ก็เหมือนเดิมแหละนะครับก็เราก็มองว่าโซนแถวนี้ก็เป็นโซนแนวรับย่อยๆนะครับสำหรับ ซี พี โอ นะครับ ซี พี โอ ซี พี Extra เรามองคล้ายๆกันก็คือว่าเราคิดว่าสุดท้ายน่าจะต้องมีจังหวะเนี่ยกลับมาหาเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันสำหรับตัวของ ซี พี โอ นะครับ ส่วน เอส ซี จี พี นะครับ เอส ซี จี พี ก็เมื่อวานทำ lower low ลงมาแต่ว่ามันก็เริ่มจะมีหางละสำหรับ เอส ซี จี พี นะครับมันจะเป็น เอ่อถ้าเกิดเรามองสั้นอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ได้เรียก divergence หรอกแต่ถ้าเกิดมองกว้างเนี่ยมันก็มีลุ้น divergence เหมือนกันนะครับ เอส ซี จี พี ผมว่าก็อาจจะรอสัญญาณกลับตัวนิดนึงก็ได้แล้วก็เป็นจังหวะในการเก็งกำไรแล้วก็เป้าหมายคือเส้น ยี่สิบ เหมือนเดิมเนี่ย เอส ซี จี พี เนี่ยมันก็จะมีเป็นรอบๆนะครับที่แบบ rebound มาชนเส้น ยี่สิบ เนี่ยอันนี้ก็ชนเส้น ยี่สิบ ไป รอบหนึ่งนะครับชนเส้น ยี่สิบ มาอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เน้นเล่น rebound เพื่อชนเส้น ยี่สิบ แต่ถ้าเอาชัวร์เนี่ยนะครับก็ เอาไปที่ตัวของเส้นเอาก็รอเส้นรอ candlestick กลับตัวนะครับ มาที่ตัวของอ่าตรงนี้น่าจะพิมพ์มาผิดนะครับ มาที่ตัวของไทยคมนะครับไทยคมเราคุยไปเมื่อวานในช่วงบ่ายนะครับว่าจุดที่ต้อง stop loss คือ สิบสองจุดสอง ถ้าเกิดหลุดเนี่ยต้องต้องยอมนะครับถ้าเกิดยังไม่หลุดก็ยังพอถือได้นะครับ ส่วน Planet นะครับ Planet เนี่ยแนวโน้มยังถือว่าเป็น sideway ถึง sideway up อยู่นะครับที่ผมมี sideway ติดติดไว้นิดนึงเนี่ยทำไมไม่ไม่บอกเป็น sideway up ทีเดียวนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของพวกอ่า divergence เนี่ยในภาพใหญ่เป็นตัวกดอยู่สำหรับตัวของ Planet นะครับตอนนี้มันก็ลงมาที่เส้น ยี่สิบ ถ้าใครเชื่อว่ามันเป็น sideway up เนี่ยก็ต้องรับตรงแถวนี้แหละนะครับแล้วก็มองเป้าหมายเนี่ยแถว high เดิมที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับแล้วก็วาง stop loss ไว้แถวประมาณ หนึ่งจุดหกสี่ สำหรับตัวของ Planet นะครับถ้าเกิดถ้าเกิดคิดว่าเป็น sideway up ก็คือเล่นตรงนี้เลยแต่ถ้าใครคิดว่าเป็น sideway เนี่ยก็ต้องรอที่กรอบล่างแล้วค่อยเล่นสำหรับ Planet นะครับ ถัดมาก็เป็น เจ เอ็ม ที นะครับสำหรับ เจ เอ็ม ที เนี่ยเราก็คอมเมนต์ด้วยเทคนิคเดิมตลอดนะครับก็คือเราคุยกันเรื่องของเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับถ้าต่ำกว่าก็ไม่น่าเล่นถ้าสูงกว่าก็เล่นได้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเส้น สองร้อย วันเนี่ยชอบแบบหลุดหลอกๆนะครับก็คือแบบอ่ะมีจังหวะแบบหลุดหลอกแล้วดึงกลับหลุดหลอกก็ดึงกลับนะแต่รอบนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะเป็นการหลุดจริงมากกว่าเพราะสังเกตว่ามันหลุดแล้วมันก็หลุด low ตรงนี้ไปเลยหลุด low ตรงนี้ไปเลยนะครับนั้น เจ เอ็ม ที เนี่ยผมว่าทางเทคนิคเนี่ยไม่น่าเล่นอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าหลุดเส้นสองร้อยแบบรุนแรงมากนะครับถ้าหลุดเส้นสองร้อยแบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันยังแบบเออพอลุ้นให้มันกลับมายืนได้แต่ว่าเวลามันหลุดแรงอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ใช่จังหวะในการเก็งกำไรนะครับ ส่วนตัวของ เจ มาร์ท นะครับ เจ มาร์ท เนี่ยก็เอ่อ เจ มาร์ท ผมว่า มันไม่ค่อยมันไม่โหดเท่ากับ เจ เอ็ม ที นะเพราะว่าตัว เจ มาร์ท เนี่ยมันลงแบบมันลงตามทฤษฎีเลยนะครับก็คืออ่าหลุดอ่ารอบนี้ไม่หลุดเส้นสองร้อยก็เลย rebound นะครับอันนี้หลุดเส้นสองร้อยก็เลยปรับตัวลงนะครับหลุดเส้นสองร้อยเสร็จปุ๊บกลับขึ้นไปไม่ผ่านเส้นสองร้อยนะครับก็เลยลงต่อนะครับจะเห็นว่ามันคือมันคือทฤษฎีเลยสำหรับตัวของของ เจ มาร์ท เนี่ยนะครับแล้วตรงนี้มันก็ไม่มีจุดซื้ออะไรหรอกนะครับเพราะว่ามันก็ลงมาเป็น candlestick ยาวๆนะครับดังนั้นก็ควรจะต้องรอไปก่อนเลยสำหรับตัวของ เจ มาร์ท ก็แนะนำทั้ง เจ เอ็ม ที เจ มาร์ท เนี่ยรอรอทั้งคู่นะครับคือกราฟก็แย่ทั้งคู่นะครับ ส่วนอิชิตันนะครับอิชิตันเนี่ยจ่อๆ low อยู่นะครับผมว่ามีความเสี่ยงอยู่นะครับเพราะถ้าหลุดสิบสี่บาทเนี่ยอาจจะเปิด downside ได้นะครับผมว่ายังยังไม่ค่อยน่ารับเท่าไหร่คือถ้าเกิดรับเนี่ยแล้วมัน rebound เนี่ยผมว่าไม่ค่อยคุ้มคือถ้าเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะขึ้นได้เบานะครับคือช่วงนี้เวลาเราเห็นว่าหุ้นหลายๆตัวที่มันอยู่ low เนี่ย คือถ้าเด้งเนี่ยมันก็เด้งได้ไม่กี่ช่องเนี่ยได้ไม่คุ้มเลยนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดแล้วไปเจอตัวแจ็คพอตเนี่ยหลุดลงทีเป็นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวอิชิก็ยังไม่ค่อยน่ารับนะครับส่วน ไอ วี แอล นะครับ ไอ วี แอล ก็ลงมาแรงเลยนะครับและหลุดเส้นสองร้อยวันด้วยนะครับนั้นก็อาจจะยังไม่ได้น่ารับเท่าไหร่นะครับก็ ถ้า ถ้าคนติดเนี่ยผมแนะนำว่า ถ้ามีจังหวะ rebound มาเส้นสองร้อยเนี่ยจะเป็นโซนขายแต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยนะครับก็ซื้อไม่ได้สำหรับตัวของ ไอ วี แอล นะครับ ส่วนตัว ซี บี จี นะเป็นหุ้นที่เราแนะนำเมื่อวานนี้นะครับซึ่งไม่ดีนะครับจะเห็นว่าเราเห็นแนวรับตรงเส้น up trend เนี่ยแต่จริงมันเปิดหลุดเส้น up trend มาเลยนะครับก็จริงมันเปิดมาปุ๊บก็คือไม่ดีแล้วแหละนะครับเพราะเราซื้อด้วยเงื่อนไขที่ว่าถ้ายืนเส้น up trend ให้ได้นะแต่เปิดมาปุ๊บก็คือเห็นเลยหลุด up trend นะครับดังนั้นถ้าใครไปซื้อเนี่ยก็ต้องยอมขายออกแหละสำหรับตัวของ ซี บี จี นะเจ็ดสิบสี่ผมว่าไม่น่ารับนะครับสำหรับตัวของ ซี บี จี นะครับตัวไหนหลุดเทรนแรงๆเนี่ยไม่ค่อยน่ารับนะครับอ่าแต่ว่าถ้าเกิดตัวไหนเนี่ยลงมาที่แนวรับแล้วเกิด candle กลับตัวแบบนี้เนี่ยอันนี้เล่นได้นะครับก็คือ เอ ไอ นะครับแตะเส้นสองร้อยแล้วมี candle กลับตัวอย่างเงี้ยก็เป็นจุดในการซื้อเก็งกำไรได้แนวรับ ห้าจุดเจ็ดห้า นะครับเป้าหมาย หกจุดสองห้า นะครับ stop loss ก็ ห้าจุดห้าศูนย์ นะครับคือช่วงนี้นะครับเวลาตลาดมันไม่ได้ดีมากอย่างเงี้ยนะครับคือหาหุ้นที่มันแบบเห็นแล้วก็แบบเออโอเคแบบรู้เลยว่าต้องต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบเห็นจุดซื้อจุดขายง่ายๆอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับในการจะไปเสี่ยงกับหุ้นที่แบบ หลุดโลมาแรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พวกหลุดโลมาแรงๆเนี่ย ควรจะต้อง รอให้มันยืนนะครับเรื่องของ stop loss เราคุยกันไปหลายรอบแล้วนะครับว่า stop เมื่อระหว่างวันหรือรอราคาปิดนะครับมันขึ้นกับคนเลยนะครับถ้าเป็นคนที่มีเวลาเฝ้าเนี่ยก็เล่นระหว่างวันก็ได้แต่ถ้าเกิดคนที่บอกไม่มีเวลาเฝ้าเนี่ยยังไงก็ต้องเล่นราคาปิดนะครับคือทุกอย่างเนี่ยมีมีข้อดีข้อเสียนะครับเราเราพูดไปหลายไปไปเยอะแล้วเดี๋ยว ไว้ว่างๆเดี๋ยวอัดเป็นคลิปแล้วกันนะครับมันก็เป็นหัวข้อที่คนถามเยอะแหละนะครับเรื่องของการวาง stop loss นะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายเพิ่มเติมละเอียดทีหลังแล้วกันนะครับสำหรับ เอส เจ ดับเบิลยู ดี นี่ก็หลุดโลลงมานะครับก็ปรับตัวลงตรงนี้ก็พอลุ้น divergence ได้แหละแต่เราก็อยากเห็น candle กลับตัวก่อนสำหรับ เอส เจ ดับเบิลยู ดี นะครับ เดี๋ยวขออีกสองตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวอมตะนะครับ อมตะเนี่ยอันนี้หลุดโลมาแต่เนี้ยมันหลุดแบบนิดหน่อยอย่างเงี้ยมันยังพอลุ้นว่าหลุดนิดหน่อยอาจจะดึงกลับได้สำหรับอมตะนะครับ ส่วน เอส ดี ซี อย่างเงี้ยอันนี้คือหลุดโลแล้วลงมาค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าหลุดโลลงมาแรงๆอย่างนี้ก็ต้องรอ candlestick ให้มันกลับตัวก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้สำหรับมุมมองทางเทคนิคนะครับ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันต่อวันจันทร์ว่าจะเข้าเงื่อนไข Panic Zone ของเราไหมนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ